สวัสดีค่ะ วันนี้ภาคเหนือภาคอีสาน 11 จังหวัดอาจจะต้องเฝ้าระมัดระวังเรื่องของฝนตกหนักถึงหนักมากจากอิทธิพลของพายุยางิขณะที่ทุกภาคของไทยค่ะยังเสี่ยงฝนตกหนักจากลมมรสุมนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะพายุโซนร้อนกำลังแรงยางิยังอยู่บริเวณด้านตะวันตกของเมืองฮานอยประเทศเวียดนามมีความเร็วลมสูงสุดใกล้จุดศูนย์กลางอยู่ที่ประมาณ120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงกำลังเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันตกค่อนไปทางใต้เล็กน้อยด้วยความเร็ว 10 กิโลเมตรต่อชั่วโมงคาดว่าจะอ่อนกำลังลงเป็นพายุดีเปรสชันและหย่อมความกดอากาศกำลังแรงนะคะตามลำดับโดยมีอิทธิพลของพายุยางินั้นจะทำให้หลายพื้นที่ทางภาคเหนือภาคอีสานตอนบนของไทยมีฝนตกหนักถึงหนักมากกับมีลมกระโชกแรงได้ในหลายจังหวัดค่ะคราวนี้มาดูนะคะว่าอิทธิพลของพายุยางิลูกนี้นะคะจะทำให้มีฝนตกหนักนะคะถึงหนักมากในหลายพื้นที่โดยเฉพาะแถวๆจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนน่านแพร่นะคะรวมถึงพื้นที่ทางภาคอีสานค่ะไม่ว่าจะเป็นบึงกาฬหนองคายเลยอุดรธานีและจังหวัดหนองบัวลำพูค่ะหลายจังหวัดอาจจะมีความเสี่ยงฝนตกเกิน100มิลลิเมตรที่อาจจะต้องเฝ้าระมัดระวังเรื่องของน้ำท่วมเอาไว้ด้วยนะคะปัจจุบันไทยยังมีจังหวัดที่ยังมีผลกระทบจากน้ำท่วมได้แก่จังหวัดเชียงรายที่อำเภอขุนตาลอำเภอพญาเมงรายจังหวัดสุโขทัยอำเภอสวรรคโลกอำเภอศรีสำโรงอำเภอคีรีมาศอำเภอกงไกรลาศจังหวัดพิษณุโลกอำเภอพรหมพิรามอำเภอบางระกำอำเภอเมืองพิษณุโลกส่วนที่จังหวัดนครสวรรค์ที่อำเภอชุมแสงส่วนที่อ่างทองอำเภอโพธิ์ทองอำเภอแสวงหาอำเภอวิเศษชัยชาญอำเภอป่าโมกส่วนที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาอำเภอเสนาอำเภอบางบานอำเภอบางประหันอำเภอผักไห่อำเภอบางไทรและอำเภอเมืองพระนครศรีอยุธยารวมถึงอำเภอบางปะอิน เดี๋ยวช่วงนี้ไปติดตามแนวโน้มสภาพอากาศของไทยกันค่ะ วันนี้ภาคเหนือมีฝน60%ของพื้นที่นะคะมีฝนตกหนักถึงหนักมากและมีลมกระโชกแรงค่ะส่วนพื้นที่ทางภาคอีสานค่ะมีฝนตก40%ของพื้นที่กับมีฝนตกหนักถึงหนักมากนะคะและมีลมกระโชกแรงส่วนภาคกลางมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่และมีลมแรงส่วนภาคตะวันออกค่ะมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักรวมถึงลมแรงขณะที่ภาคใต้ค่ะยังคงมีฝนตกนะคะ60%ถึง80%ของพื้นที่หลายพื้นที่เสี่ยงตกหนักถึงหนักมากและมีลมแรงค่ะ สำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลวันนี้ตั้งแต่ในช่วงบ่ายเป็นต้นไปนี้จะมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่นะคะกับมีลมแรงในบางเขตค่ะอุณหภูมิอยู่ระหว่าง 26-35 องศาเซลเซียสหลังจากนั้นวันพรุ่งนี้จะมีฝนฟ้าคะนองต่อเนื่องตลอดสัปดาห์นี้ค่ะ สำหรับระยะนี้นะคะฝนตกหนักเกษตรกรอาจจะต้องเฝ้าระวังเรื่องของโรคพืชอย่างใกล้ชิดอย่างเช่นภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางและภาคตะวันออกรวมถึงภาคใต้ระยะนี้ให้ระวังเชื้อราและแบคทีเรียที่สำคัญสัตว์เลี้ยงก็ควรดูแลอุณหภูมิในโรงเรือนอย่างใกล้ชิดเอาไว้ด้วยนะคะ คุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตามพยากรณ์อากาศได้ใหม่ในข่าวค่ำไทยพีบีเอสนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ